สวัสดีครับ คุณทราบหรือไม่ครับว่าร่างกายของคนเราซ่อมแซมตัวเองได้ เจ็บป่วยก็ไม่ต้องหาหมอ ร่างกายสามารถที่จะดูแลรักษาตัวเองได้ ถ้ารู้จักวิธี สวัสดีครับ ผมอาจารย์วณิช ธีระวณิชกุล เป็นเจ้าสำนักหยินหยิวที่สัวเถา วันนี้ผมจะมาสอนวิชาหยั่งเซิน เป็นวิชาสอนให้คุณแข็งแรงถึงวันสุดท้าย ไม่เจ็บไม่ป่วย ทรมานตอนแก่ วิชานี้ว่าด้วยกำลังของขา มนุษย์ทุกคนถ้าพูดว่าแก่จะต้องเริ่มที่ขาก่อน ถ้าขาเดินไม่แข็งแรง จะต้องใช้ไม้เท้าช่วย นั่นแปลว่าเริ่มแก่แล้ว แต่ถ้าขายังแข็งแรงเดินเหินคล่อง คนคนนั้นก็จะยังไม่แก่ ยังฉกาจฉกรรจ์ตลอดเวลา วิชานี้เริ่มแรกขั้นตอนที่หนึ่ง เอาขั้นง่ายๆ ด้วยการยืนสบายๆ ยืนสบายๆ ผ่อนคลาย แล้วก็ยกขาขึ้นมา
อีกไหม
ยกขาขึ้นมา
เอาที่จะสูงไป
การยก ให้ขาตั้งฉากเป็นมุมฉาก
เอาแขนขึ้น
ไม่ยกแค่นี้ ไม่ยกแค่นี้ ให้ยก
เอาห้อยเฉย
ตั้งฉากเป็นมุมฉาก มองหน้าตรง เริ่มแรก ให้ทำ3 นาที สักวันหนึ่งเก่ง เพิ่มเป็น5แล้วก็ แล้วแต่ จะเพิ่มเท่าไหร่แล้วแต่เรา แต่ให้ทำสม่ำเสมอบ่อยๆ เช้า รอบหนึ่ง กลางวันรอบหนึ่ง เย็นรอบหนึ่ง ทำจนเก่งจะเห็นว่า กำลังขา ดีแข็งแรง เดินเหินสะดวก และไม่ล้มง่ายๆ ท่าที่สอง เรียกว่า ยืนเสาเข็ม เมื่อฟังคำว่าเสาเข็ม เราจะรู้ว่าเสาเข็มไม่มีวันล้ม จะยังไงก็ตาม เสาเข็มก็ยังตั้งตรงตลอดเวลา เพราะฉะนั้นท่านี้จึงบอกให้เรารู้ว่าเมื่อฝึกจริงๆจังๆแล้ว ขาเราแข็งแกร่งแข็งแรง และไม่ล้มง่ายๆ วิธีทำผ่อนคลายสบายๆ ทรงจิ้งจื้อหยัน แล้วก็ย่อเข่าเล็กน้อย วิธีย่อเข่าให้นั่งไปข้างหลัง อย่าย่อไปข้างหน้าที่เข่า ให้นั่งไปข้างหลังเหมือนนั่งเก้าอี้ แล้วก็ยกมือขึ้นมา ออบอุ้มพลังไว้ แล้วก็บีบพลัง แล้วก็ค้างไว้อย่างนี้ แล้วก็สบายสบาย จะยืนนานแค่ไหนขึ้นอยู่กับว่า เราฝึกนานแค่ไหนหายใจสบายสบายเบาๆเหมือนตอนที่แล้วที่สอนไว้ ให้หายใจไปถึงตันเถียนใต้สะดือ4 นิ้วหายใจออกสบายสบาย ของเสียในร่างกายเอาออกที่ ฝ่ามือเหลากง หายใจเข้าสบายสบายให้พลังไหลเข้าสู่ร่างกายทุกทิศทุกทางทั่วร่างกาย ยืนจนสักวันหนึ่งแน่นิ่งเหมือนกับไม่ได้ฝึกเหมือนกับยืนดูหนังกลางแปลงสบายสบายขั้นนั้นแหละถึงผลักก็ไม่ล้มแข็งแกร่งมากเพราะฉะนั้นถ้าถึงขั้นนั้นแล้วจะเดินเหินอย่างคล่องแคล่วและไม่หกล้มง่ายๆเมื่อยืนได้ที่แล้วก็ยืดตัวตรงแล้วก็พลังที่เข้ามาเก็บที่ตันเถียนวิธีเก็บที่ตันเถียนให้ใช้เหลากงฝ่ามือผู้ชาย เอามือซ้ายเข้าไปเหลากงฝ่ามือซ้ายทับที่ตันเถียน เหลากงฝ่ามือขวาตรงกับเหลากงฝ่ามือซ้ายพร้อมกันแล้วหมุน คลึงมัน คลึงมัน ให้มันหมุนตามมือเรา แล้วก็นับไป อาจจะ9 18หรือ36แต่นับได้แค่ไหนเวลาขากลับหมุนกลับให้หมุนตามที่เมื่อกี้ไปให้เท่ากัน หมุนจนสักวันหนึ่งให้ตันเถียนมีความรู้สึกตอบสนองกับเราอาจจะเช่นหมุนตามร้อนๆ อุ่นๆหรือซ่าๆนั่นแสดงว่า ร่างกายเราเริ่มมีปฏิกิริยาตอบสนองที่ดี นี่คือท่าที่สอง ท่าที่สาม เป็นท่าที่เป็นท่าบังคับของวัดเส้าหลินท่านี้บังคับให้ผู้ฝึกใหม่ จะต้องฝึกท่านี้ท่านี้ก็เริ่มต้นที่ยืนตัวตรงสบายๆผ่อนคลาย นั่งเก้าอี้ไปข้างหลัง เล็กน้อย แขนยกขึ้นมา ขนานกับพื้น นิ้วทั้ง10ไม่เกร็ง สบายสบาย ผ่อนคลายตามองไปข้างหน้า ผ่อนคลายหายใจเข้า พลังไหลเข้ามา ทั่วร่างกาย จุดไหนที่ของภายนอกจะเข้ามาได้ ส่วนใหญ่จะเป็นรูขุมขน ให้พลังผ่านรูขุมขนเข้ามาและพลังที่ไหลเข้ามา ให้พลัง ไปสู่ตันเถียน โดยอี้เนียนจิตรับรู้จิตสัมผัสของเราอยู่ที่ตันเถียนหายใจเข้าช่วยเขาเบาๆเบาจนไม่รู้สึก แล้วก็ลืมมันไปเลยอย่าไปสนใจหายใจ ช่วยเขาแค่นั้นเองแล้วก็ลืมมันไปปล่อยมันไป เมื่อเสร็จแล้วก็หายใจออกหายใจเข้าหายใจออกใช้จมูกทั้งคู่นะ ผ่อนคลาย และแน่นอน เวลาหายใจออกอย่าลืมเอาโรคขั้นแรก ที่ไม่มีอาการให้เรารับรู้ให้พลังเสียที่เราเอาออก พาเขาออกไปด้วยผ่าน ประตูที่จะออกคือเหลากง ฝ่ามือและเพิ่มให้เป็นนิ้วทั้ง10ท่านี้บังคับยืนเริ่ม10นาที ต่อไปก็15นาที จนสักวันหนึ่ง แน่จริงเพิ่มเป็น30นาทีและให้ยืนวันละครั้งหรือ2ครั้ง แต่ต้อง30นาทีและไม่บังคับ คุณจะยืนเกินกว่า30นาที หรือจะยืนทั้งคืนแล้วแต่ ท่านี้ประสิทธิภาพทำให้กำลังภายใน แข็งแกร่งขึ้น กำลังภายในที่นับเป็นเวลาที่เรายืน ยืน5นาทีจะมีกำลังภายใน เกิดขึ้น5นาที10นาทีจะเกิด10นาที ถ้ายืนครบ1ปีก็จะมีกำลังภายใน1ปี10ปีก็จะมีกำลังภายใน10ปี ก็คือพวกนัก วิทยายุทธกำลังภายในแก่กล้ายืนกันจน เหมือนชั่วโมงบินแก่กล้าก็จะแข็งแกร่งมากสิ่งที่ตามมาเมื่อพลังกำลังภายในแก่กล้า เขาจะทำให้พลังข้างใน วิ่งปลอดโปร่งข้อที่1ข้อที่2ไขมันต่างๆที่อยู่ในร่างกายเราจะถูกเผาผลาญออกไปคนอ้วนจะค่อยๆผอมคอเลสเตอรอลที่อยู่ในเส้นเลือดจะค่อยๆถูกเผาออกไปข้อที่3ถ้าพลังแก่กล้าคุณสามารถเอาพลังให้คนอื่นเขาใช้ก็คือรักษาคนอื่นได้โดยใช้เหลากงฝ่ามือข้อที่4เป็นการเปิดเหลากงฝ่ามือทำให้เหลากงฝ่ามือสามารถรับพลังได้เมื่อคุณฝึกนานๆคุณจะเห็นว่าถึงแม้คุณจะยืนด้วยงอเข่าคุณก็จะไม่เมื่อยเหมือนกับยืนคุยธรรมดาสบายๆเหมือนกับที่ผมยืนคุยอยู่ถึงงอเข่าผมก็คุยของผมไปเรื่อยๆและอย่างสบายจบยืดตัวตรงก็จะไม่เมื่อยนี่คือจบขอเสริมหน่อยว่าการเปิดเหลากงที่ฝ่ามือมันดียังไงเหลากงที่ฝ่ามือประสิทธิภาพสูงมากตรงที่ สามารถเอาพลังที่เราพร่อง พลังที่เราขาดสน อยู่ในตัวเอามาเติมได้จากรอบตัวเราจากท้องฟ้าต้นไม้ สถานศักดิ์สิทธิ์ จากคลื่นน้ำคลื่นทะเลที่วิ่งเข้ามาหาเราหรือจากป่าเขาที่มีพลังซ่อนเร้นอยู่เยอะแยะสามารถรับได้ ข้อที่2ปล่อยไอโรคที่เป็นขั้นหนึ่งที่เราไม่รู้ตัวเลยปล่อยออกไปได้ข้อที่3ส่งให้คนอื่นใช้ แต่ถ้ายังไม่แก่กล้าจริงๆอย่าส่งให้คนอื่นใช้ เพราะว่าจะมีผลเสียตามมาทีหลัง จะ กล่าวให้ฟังในบทต่อไป วิชายืน เสาเข็มทั้งสองวิชา สามารถทำให้เหลากงที่ฝ่ามือเปิด และเป็นทางลัดที่ทำให้เขาเปิดเร็ว การเปิดเหลากงที่ฝ่ามือมีวิธีทำให้เปิด หลายวิธีแต่นี่คือวิธีที่เปิดเร็ว จึงมีประสิทธิภาพสูง วันนี้เราจะจบ ในวิชาหยั่งเซิน แข็งแรงถึงวันสุดท้ายไม่เจ็บไม่ป่วย แม้อายุจะมาก ไม่เจ็บทรมานอยู่บนเตียงหรือรถ วีลแชร์ถ้าท่านฟังแล้วสนใจหรือว่าอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมโปรดติดตามพร้อมกับกด Subscribe กดแชร์ ให้แก่วิชาหยั่งเซิน ขอบคุณครับ